การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โดย นายคำภู โกฎหอม ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านโคกทมพิศิษฐ์พิทยาคาร ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ 17 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2โรงเรียนชุมชนบ้านโคกทมพิศิษฐ์พิทยาคาร ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 บ้านโคกทม ตำบลบัวแดง อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด มีเขตพื้นที่บริการ 6 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านโคกทมหมู่ที่ 2 และหมู่ที่ 10 บ้านดอนดู่ บ้านโคกก่อง บ้านจานใต้ และบ้านโคกกลาง เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 193 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 24 คน มีโครงสร้างการบริหารงานแบ่งออกเป็น 4 ฝ่ายคือ ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ และด้านบริหารทั่วไป องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ นายคำภู โกฎหอม มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ผ่านการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และการประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมไปถึงการประชุมผู้ปกครองนักเรียน มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ผ่านการออกแบบเพื่อให้สอดคล้องกับผู้เรียน และส่งผลให้ผู้เรียนสามารถปฏิบัติได้จริง มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งผลให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้และลงมือปฏิบัติได้ด้วยตนเอง มีการส่งเสริม สนับสนุน และการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้มีการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา รวมไปถึงการศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ตอนที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา นายคำภู โกฎหอม มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ตามโครงสร้างการบริหารงาน 4 ฝ่าย มีการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้เกิดทักษะการเรียนรู้ทางด้านวิชาการ วิชาชีพ และวิชาประคองชีพ รวมไปถึงมีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีความเสมอภาคทางการศึกษาและมีโอกาสทางการศึกษาเท่าเทียมกัน ตอนที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม นายคำภู โกฎหอม มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ และการใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ตามหลักการบริหารของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 คือ งานสำเร็จผล คนมีความสุข ทุกคนปลอดภัย มีการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษาตามหลักการบริหารของกระทรวงศึกษาธิการคือ เรียนดีมีความสุข ตอนที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้จากหน่วยงานภายในสถานศึกษา ภายนอกสถานศึกษา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมไปถึงมีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา เพื่อให้มีความพร้อมต่อการเรียนการสอนของผู้เรียน ตอนที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นายคำภู โกฎหอม มีการปฏิบัติหน้าที่ประธานกลุ่มโรงเรียนบัวแดง ปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการอำนวยการโครงการรักภาษาไทย และรวมไปถึงมีการเข้าอบรม การอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาครูสู่การพัฒนานักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ด้วยแนวคิดโรงเรียนในฐานะชุมชนแห่งการเรียนรู้ SLC รวมไปถึงการพัฒนาและส่งเสริมนักเรียนให้ได้รับรางวัลต่างๆ จากการเข้าแข่งขันทั้งหน่วยงานในสถานศึกษา นอกสถานศึกษา และองค์กรอื่น และการพัฒนาและส่งเสริมบุคลากรให้เข้ารับการอบรมเพื่อการพัฒนาตนเอง และการส่งผลงานเข้ารับการพัฒนาตนเองจากรางวัลต่างๆ รวมไปถึงการพัฒนาสถานศึกษาจนได้รับรางวัลจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ตามประเด็นท้าทายที่ว่า กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ของโรงเรียนชุมชนบ้านโคกทมพิศิษฐ์พิทยาคาร ที่มีการส่งเสริมให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาต่างๆ สูงขึ้นร้อยละ 3 จากปีการศึกษาที่ผ่านมา รวมไปถึงมีการสร้างกลยุทธ์การบริหารจัดการเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC เพื่อเป็นแนวทางในการบริหารจัดการสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา มีการรับการนิเทศติดตามการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 มีการเข้าร่วมการประชุมสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอปทุมรัตต์ มีการเข้าร่วมกิจกรรมเอ็กซเรย์คัดกรองตรวจหาสารเสพติดในสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ผ่านการดำรงตนที่เป็นแบบอย่างที่ดี ร่วมกับข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการยึดถือและปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ รวมไปถึงมีการเข้าร่วมทำงานกับหน่วยงานอื่นและชุมชนด้วยดีเสมอมา การพัฒนาสถานศึกษาและการระดมทรัพยากร นายคำภู โกฎหอม มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ บริบท อาคารสถานที่ ระบบไฟฟ้า ประปา และอินเทอร์เน็ตของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ รวมไปถึงมีการจัดงานผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา สมทบทุนในการก่อสร้างโดมอนุสรณ์ 100 ปี จากการปฏิบัติงานในด้านต่างๆ นำโดยนายคำภู โกฎหอม ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านโคกทมพิศิษฐ์พิทยาคาร ส่งผลให้โรงเรียนมีการพัฒนาทั้งด้านบุคลากรและผู้เรียน จนได้รับคำชื่นชมจากหน่วยงานต่างๆ อันเป็นการส่งผลถึงประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการปฏิบัติงาน